หกชั่วโมงครึ่งจาก อูลาลิ เราเดินมาทางมาถึงกันที่ โกพานีแล้วผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกชั่วโมงครึ่งครับผม มาถึงกันแล้วเว้ย โอเคผม เดี๋ยวเราขอคิดดูก่อนว่าเราจะพักที่นี่หรือว่าจะเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง โอเคครับ ถึงแล้ว เอ้ย กับการ ปักปลายทางของวันนี้ครับผม หกชั่วโมงครึ่งเต็มๆจริง ครับผมที่นี่ก็มี checkpoint อีกจุดหนึ่งครับผม ก็เช็คกันง่ายๆครับ โอเค ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะขึ้น Poon Hill วันนี้ไหมหรือว่าจะพักกันที่นี่ เราขึ้นกันแต่เช้าครับผม ครับผมและนี่คือห้องพักของเราคืนนี้ที่ อูพานิครับผมเขาบอกว่าคืนละ หนึ่งร้อยรูปี ไม่แน่ใจว่าผมฟังผิดหรือเปล่านะ หนึ่งร้อยรูปีครับผม โอเค ค่ำคืนนี้คงนอนที่นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปดูบรรยากาศ บน Poon Hill ครับผม ว่าเราจะเห็นยอดวิวภูเขาไหม หรือว่าไม่เห็นอะไรเลย เพราะตอนนี้รู้สึกว่าหมอกลงหนามากเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อนเบาๆก่อนเพราะวันนี้เดินกันมาหกชั่วโมงครึ่งเกือบเจ็ดชั่วโมง โอเคครับ พักผ่อนกันที่นี่ครับผม กับโรงแรม ชื่อโรงแรมอะไรวะ Hotel Dutch อ่านยากครับขอโทษทีครับผม โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม วันนี้ขอพักผ่อนกัน ก็ผมก็ที่หมู่บ้าน โกพานิเนี่ยครับก็เป็นหมู่บ้านตีนเขาที่ก่อนจะขึ้นพุนพุนหินข้างบนพรุ่งนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ เราจะได้เห็น ยอดเขาหลายๆยอดเขาหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้หมอกลงหนามากครับผมแล้วอากาศหนาวสุดๆแล้วผม ประมาณ สาม สามถึงสี่องศาได้ครับผม หนาวหนาวจัดเลย ก็นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านแล้วผม ประมาณนี้เลย หมอกเต็มไปหมดเลย มันก็แปลกดีนะ อยู่ข้างล่างอ่ะ อยากเห็นหมอก พออยู่บนยอดเขาอ่ะ อยากให้หมอกหาย เพื่อจะได้เห็นวิวครับ มันก็แปลกดี ก็ภาวนาว่าพรุ่งนี้ คงจะเห็นวิวครับผม โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับผม